Vlad and Niki.
มาทำ challenge ลูกโป่งน้ำกันเถอะ
เย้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 
ฮ่าฮ่า ได้เวลามาเลือกสีกันแล้ว
เย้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  ผมได้สีเหลือง
ว้าว
สีเหลือง
เลือกสีได้เลย
ว้าวผมได้สีฟ้าเย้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 แล้วนะ โอ้ฉันได้สีแดง
ลุงชอบสีนั้นเลยอลิสเธอคนต่อไป
สีเขียว ว้าว ว้าว
ผู้เล่นแต่ละคนมีคะแนนนะ
อะไรนะ
พวกเธอจะได้คะแนนจากการผ่านด่านต่างๆเด็กๆพร้อมไหม
พลังของสาวน้อยพร้อมอยู่แล้วล่ะ พลังของหนุ่มน้อย โอ้ยไปเถอะไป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 
นี่คือลูกโป่งน้ำพันลูก ลูกโป่งสีเขียวของอลิส
ขอบคุณค่ะ
ลูกโป่งสีเหลืองของคริส
เย้ ขอบคุณค่ะ
ลูกโป่งสีน้ำเงินของไมค์
ว้าว
สีแดงของนิโคล
ขอบคุณค่ะ โอ้ยแทบหมดลมหายใจ
ตอนนี้เติมน้ำ
โอ้โห
ว้าว
ลูกบอลลูกบอลลูกบอล เย้เย้เย้นี่นี่นี่นะสนุกจังเลย
เฮ้เด็กๆมาทำให้ลูกโป่งแตกกัน
โอ้โห โอเค
เด็กๆหยุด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 ก่อนนะได้เวลาของว่างแล้วใครหิวบ้าง ไปกันเถอะ เลือกของว่างตามสีของตัวเองมาเลย
ฉันอยากจะได้สีเขียว เอาฉันได้แอปเปิ้ลสีเขียวเหมือนสีเสื้อเลย อืมอร่อยอ่ะ
ต่อไปสีน้ำเงิน
เย้มาแล้วก็มาแล้ว
มานี่เลือกลูกโป่งได้เลย
อันนี้ ว้าวได้อะไรล่ะเนี่ยกัดเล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 ย โอ้ยแหวะไม่อร่อย
ต่อไปคริส
งั้นขอเอาเนี่ย ว้าวเลมอนเนาะ เปรี้ยวจังเลย
นิโคล
นิโคจะได้อะไรกันนะ เออหนูว่าหนูเจอแล้วล่ะ ว้าวสตรอเบอรี่
ได้เวลาความมันจริงจังเย้ ถึงเวลา challenge สไลเดอร์น้ำแล้วเย้ ต้องสไลด์และทำให้ลูกโป่งแตกให้ได้มากที่สุดลูกโป่งละสิบคะแนนหนึ่งสองสามไป
เฮ้ยเฮ้ยใช่แล้ว เย้ จุด เฮ้ยเย้
อลิสไม่ถึงตาพวกเธอเอาเชิญ
เย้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 
เด็กๆได้เวลานับคะแนน
ว้าวได้คะแนนเยอะจังเลย
เก่งมากเด็กๆให้ไฟให้ไฟ ต่อไปเป็นด่านถัดไป ไปกันเถอะ
โอเค
ในด่านนี้พวกเธอต้องบีบลูกโป่งสีของตัวเองใส่ขวดให้ได้มากที่สุดภายในหนึ่งนาทีใครทำให้น้ำสูงกว่าคนนั้นชนะ
ไม่ง่ายจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้เด็กๆต้องทำด่านนี้แบบปิดตา ไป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  สามสองหนึ่งหยุดเกม
เย้
ได้เวลารอบสุดท้าย
เย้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 
พร้อมไหม
เย้เย้เย้
ต้องไปให้ถึงเส้นชัยเก็บคะแนนตามแต่ละเกาะใครได้คะแนนมากกว่าชนะ ลุยกันเย้ คนแรกคือคริสหนึ่งสองสามไป ไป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  ได้สิบคะแนน
ใช่แล้ว เร็วเลย เฮ้ยเฮ้ยใช่นิดเดียวเท่านั้นเลย
เย้ ไปกันเถอะ
เฮ้ยจะมาทางนี้นะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยจะมาทางนี้นะจะมาทางนี้
เย้ได้ห้าสิบคะแนนไฮไฟเก่งมากหนึ่งสองสามไปนิโคลไปไปไป
ใช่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 อยู่เลยแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
เร็ว
เข้านิโคล เย้ เกือบแล้ว เย้ ห้าสิบคะแนนเก่งมากไม่พร้อมไหม ไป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 
ใช่ใช่ใช่ถึงแล้ว โอ้นายทำได้อยู่แล้ว
เย้ เร็วเข้า
เจ้าสิ
คริสเก่งมาก
เฮ้ย
ว้าวไปวิ่ง
เฮ้ย
ห้าสิบคะแนนเก่งมาก พร้อมไหม ไป เย้กระดานต่อไป อีกหนึ่ง
เอาแล้วเข้าแล้วขออีกนิดเดียวนิดเดียว
โอ้เย้
สี่สิบแล้วสี่สิบแล้วใช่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 แล้วใช่เลยแล้วเย้
ห้าสิบคะแนนเก่งมาก
การแข่งขันครั้งนี้สุดยอดไปเลยสนุกสุดๆไปเลยล่ะไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะวันนี้มันสุดยอดสุดๆโอเค ปี๊บปี๊บปี๊บ อ๋ออ๋อสวยแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรนะอลิสเดี๋ยวฉันช่วยเอง ว้าว ดูสิตรงนั้นมีของเยอะเลยนะเคไปกันเถอะ เฮ้ย น่ากลัว No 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 สงสัยรถจะอยู่ข้างในเนี่ย ไปเลย เฮ้ยเจอแล้ว ว้าวสวยจัง ไปเลย เย้ เฮ้ยฉันเจอแล้วนะอลิสอันนี้จ้ะ ดีไหม โอ้ เฮ้ยหรือว่ารถจะอยู่ข้างในเนี่ยฮะ ไปเร็วเข้า ไปเลย โอ้อะไรอะ โอ้ รถสีเหลืองไปเลย เย้มาแล้ว วี หายฟ้าหน่อย เย้ ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยว้าว อยู่ไหนอะ ว้าวสีฟ้าไปเลย เย้มาแล้ว มาแล้วจ้าลิสดูสิเอาเข้าไปจอดเลยนะอ๋อ ปี๊บปี๊บปี๊บ ไปแล้วนะ โอ้ ว้าวสีเขียว เย้ อยู่ไหนอ่ะ ฮะเจอแล้วสีเขียวบ๊ายบาย เย้เจอแล้วฮะ อ่า ในที่สุดเราก็ได้ครบแล้วเหลืองแดงฟ้าชมพู เหลือง ว้าวสุดยอดไปเลยนะเนี่ย สีชมพู สีชมพูอยู่ในโรงรถสีเหลืองได้ไงอ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องแก้ไข ไปเลยแล้วเข้าเร็วๆ ถ้าอย่างนั้นก็มาเปลี่ยนสีกันเลยดีกว่านะ ว้าวสีเหลือง เย้ฮะ สีเหลือง สีแดง ว้าวสุดยอดไปเลย
พร้อมปฏิบัติการ
สีน้ำเงินถ้าอย่างนั้นก็เปิดเพลงเลยดีมาก รถสีน้ำเงินอยู่ในโรงจอดรถสีแดง บ๊ายบาย เย้สุดยอดเลย ว้าวไปกันได้แล้ว สีแดง สีฟ้า ว้าวสุดยอดสีแดงสีแดงสวยจัง รถสีแดงอยู่ในโรงจอดรถสีฟ้าซ่อมสิครับจะรออะไร ได้เลย bye bye สีฟ้าว้าว ทีนี้ก็เป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วฮะ สีฟ้า สีชมพู ว้าวสุดยอดไปเลยนะนี่รถเลย สีเหลืองใช่แล้วอันนี้มันสีเหลืองลงจอดรถมันเป็นสีชมพูนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง bye bye เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็ถอยหลังเลย เย้ ฮ่า เย้ได้แล้ว สีชมพู สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีชมพู